เรื่อง LAZYMAN ลูกก็ไม่ใช่ ทำไมผมต้องเลี้ยง
ตอนที่แปดสายตาที่ดูแปลก สายตาคนในร่างเพียวจ้องมองไปยังเจ้านายที่นั่งอยู่บนโซฟาด้วยความแปลกใจ เวลาผ่านไปเพียงคืนเดียวร่างสูงกลับดูแปลกไปจ้องมองเขาด้วยสายตาที่ดูพิลึก แถมยังตื่นเช้าผิดวิสัย คุณรุดแฮงเหรอฮะ พ่อบ้านหน้าอ่อนอดไม่ได้ที่จะทักถามเพราะเป็นห่วงว่าคนร่างสูงจะเมาค้างหรือมีอาการปวดหัวอะไรหรือเปล่า ไม่ มารุตตอบหน้านิ่งก่อนจะเบือนหน้าหนีจากอีกคนทำเหมือนไม่สนใจ ทั้งที่ก่อนหน้านี้จ้องมองเตชินตั้งแต่อีกคนออกมาจากในห้อง อ๋อ เตชินเกาหัวด้วยอาการงุนงงแต่แล้วคนที่ฉุดให้เขาเลิกใช้ความคิดในข้อสงสัยก็คือเด็กน้อยที่นอนดิ้นไปมาบนผ้านุ่มกลางห้องกว้างของบนตำแหน่งเดิม ผมทำงานบ้านเสร็จแล้วผมขอออกไปตลาดหน่อยนะครับ ในขณะที่มือกำลังจัดเตรียมที่นอนเด็กและป้อนนมลูกเตชินก็นึกได้ว่าวันนี้มีตลาดนัดประจำสัปดาห์ตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของมารุตนัก จึงอยากจะไปซื้อของใช้สอยและของใช้ยังขาดนมเด็กน้อยอีกด้วยเพราะทุกอย่างใกล้จะหมดแล้ว ตลาดที่ไหนอะ ร่างสูงถามออกไปด้วยท่าทีนิ่งๆตาก็จ้องมองเพียงมือถือแต่ปากก็ยังพูดคุยกับคุณพ่อลูกอ่อน ตลาดนัดใกล้ๆเป็นเหมือนตลาดสดนะครับ มึงจะไปรถไหน รถผมสิครับจะซื้ออาหารสดมาไว้ทำกับข้าวตอนเย็นให้คุณด้วย ร่างบางขมวดคิ้วกับคำถามของอีกคน ปกติมารุตจะไม่ใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้เลยสักเท่าไหร่ เขาจะไปจะมายังไงร่างสูงก็ไม่เคยถาม กูจะไปด้วย จะไปซื้อกับข้าวให้กูกูก็ต้องไปดูเผื่อมึงไปซื้อของที่ไม่สะอาดมาให้กูกินจะทำยังไง ซ้อนสามแหละครับ หน้าตาอย่างกูคงจะนั่งเป็นหรอกมั้งรถมึงอะ อ๋อไปรถคุณสินะ เตชีพยักหน้าเข้าใจก็จะเก็บสัมภาระลูกน้อยไว้ในมือเพื่อจะเก็บกลับเข้าไปในห้องเล็กของตนเอง แต่ผมจะไปห้างด้วยนะครับซื้อนมลูก ก็ไปมันด้วยกันเนี่ยแหละ ครับครับ คนตัวเล็กกว่าวิ่งแจ้นไปยังห้องเพื่อเก็บของไม่ให้รกบ้านของผู้เป็นนาย และเตรียมผ้าอ้อมหนึ่งผืนและนมหนึ่งขวดเหมือนกับทุกครั้งเวลาที่ออกนอกบ้านไม่ว่าจะกลับเร็วหรือช้าก็กันไม่ดีกว่าแก้ เมื่อไหร่ลูกมึงจะพูดได้วะ มารุตได้ยินเสียงลูกน้อยของเตส่งเสียงออกมาแค่อ้อแอร่ำร้องและก็หัวเราะแต่ก็ไม่สามารถพูดเป็นคำได้ เขาจึงสงสัยและถามออกไปด้วยท่าทีซื่อๆเพราะร่างสูงไม่มีความรู้เรื่องพัฒนาการของเด็กอ่อนเลยสักนิด บ้าเหรอครับ ลูกผมแค่สี่เดือนเองนะ ร่างเล็กกว่าทำหน้าเหวอไม่คิดว่าลูกผู้ดีอย่างเจ้านายของเขาจะมาถามเรื่องพูดได้ของเด็กน้อยวัยเพียงสี่เดือนเศษเท่านั้น เอ้า แล้วปกติพูดได้ตอนไหนวะ เป็นการตั้งคำถามอีกรอบอาจจะเป็นเพราะเขาคือลูกคนเล็กสุดไม่ได้เลี้ยงน้องหรือใกล้ชิดเด็กคนไหนจึงทำให้เขาไม่ค่อยเข้าใจอะไรนัก ปีกว่าเขาจะพูดอ้อแอเป็นคำตามเราครับอาจจะเรียกพ่อหรือแม่ได้ด้วยส่วนสองปีถึงจะพูดได้แต่ประโยคก็จะไม่ประติดประต่อนัก ยังออกเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แม้จะไม่ใช่ลูกตนเองที่กำเนิดมาแต่เตชินก็พอจะมีความรู้เรื่องนี้พอสมควรเพราะเขาก็อยู่ร่วมกับเด็กเล็กๆในสถานสงเคราะห์เด็กก็นานพอสมควรแล้ว เหรอวะ ร่างสูงพยักหน้าเข้าใจก่อนที่จะกดรีโมทเปิดรถแล้วก็สอดตัวเข้าไปนั่งรอในตำแหน่งคนขับ และก็มีเตชินที่ตามมาในตำแหน่งที่เคียงข้าง แล้วคำว่าฮักกัน มือนั่นมันเฮียทิมใส แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มือนี่หัวใจ เอาไผมาปน เตชินตาเบิกกว้างมองหน้าคนขับอย่างเหลือเชื่อรถคันหรูเปิดเพลงลูกทุ่งโดยมีเจ้าของหน้ารอห้ามเพลงตามคนร่างเล็กกว่าไม่นึกเลยว่ามารุตจะเป็นคนสไตล์นี้ และสำเนียงการร้องเป็นภาษาอีสานมันช่างดูทะแม่งทะแม่ง จะเพี้ยนก็ไม่ใช่จะเพราะก็ไม่เชิง เออแล้วคำว่าเฮ้อเฮ้อเฮ้อมองอะไรจุก ตาคมตวัดมามองคนที่จ้องมองอยู่ก่อนจนคนที่แอบมองนั้นสะดุ้งตัวเพราะเผลอสายตาปะทะเข้ากับอีกคนอย่างจัง ร้องเพลงแบบนี้ได้ด้วยเหรอครับ กูร้องบ่อยจะตายไปเอาไหมไทยไหมจะร้องให้ฟัง <laughs> เออไม่ดีกว่าครับ เตหันมองลูกน้อยในอ้อมกอดตบมือคล้ายชอบใจไม่รู้ว่าเพราะเพลงที่เจ้านายเขาเปิดหรือเป็นความไม่ประสีประสาของลูกชาย เห็นปะลูกมึงน่าจะชอบเอาเสียงขึ้นปะเนี่ยกูไปติดเครื่องเสียงเฉียดล้านมึงลองฟังเสียงอ่ะโคตรดีเลย และแล้วเตชินและเด็กน้อยต้นน้ำต้องทนฟังเสียงเพี้ยนๆของมารุตมาตลอดทางพอใกล้จะถึงตลาดมารุตจึงผ่อนเสียงเพลงและเสียงร้องของตนลงคนร่างเล็กกว่าก็ได้แต่ถอนหายใจเฮือกยาวด้วยความโล่ง เอ้ยตลาดนี่เหรอวะเนี่ย ครับ คุณจะรอที่รถหรือไปด้วยกันครับ เดี๋ยวกูขอสูบบุหรี่สักมวนเดี๋ยวจะตามไป ร่างเล็กกว่าพยักหน้าอย่างเข้าใจก็จะอุ้มลูกน้อยเดินเข้าหายไปในตลาด ตลาดนัดที่มีเสื้อผ้าของกินมากมายเชิญชวนให้เลือกซื้อแม้ไม่ได้ดูหรูหราดังเช่นในห้างแต่ของที่นี่ย่อมสดกว่าและปลอดสารพิษมากกว่าในห้างที่แช่แข็งเอาไว้เพียงในตู้แช่ โทษนะครับหมูนี่โลเท่าไหร่ล่ะครับ เตชินชี้ไปที่หมูเนื้อแดงชิ้นสวยที่ตั้งอยู่พร้อมถามราคา ในหัวก็พลันคิดสรรเมนูรอบเย็นที่จะทำให้คนที่พามาได้ทานไปด้วย ร้อยหกสิบจ้ะ งั้นผมเอา เฮ้ยแพงจังอ่ะเจ๊ แต่ในขณะที่คนในร่างเพรียวจะให้แม่ค้าชั่งให้สักโลก็ได้ยินเสียงเข้มของคนที่มาด้วยกันดังขึ้นอยู่ด้านหลัง แหมแหมแหม ร้านเจนี่ถูกที่สุดในตลาดแล้วเนาะแถมยังเนื้อสวยสดใหม่อีกด้วยนะจ๊ะ ลดไม่ได้เหรอเจ๊นี่ถ้าเจ๊ลดให้ผมผมจะมาอุดหนุนบ่อยๆเลย ร่างสูงว่าแล้วพลางขยับตัวเต็มความสูงเข้าไปใกล้แม่ค้าร่างอวบที่ทาลิปสติกสีแดงชวนมอง มารุตยกยิ้มเล็กน้อยพร้อมขยิบตาให้หนึ่งครั้งเจ๊ขายหมูเธอกลับตัวบิดเกลียวด้วยความเก้อเขินพ่อลูกอ่อนได้แต่หน้าเหวอเมื่อเจอ skill การต่อราคาอาหารของมารุต ไม่คิดเลยว่าคนที่มีเงินมากมายเฉกเช่นนี้จะต่อราคาให้ถูกลงมาเพียงน้อยนิดก็เอา ว้ายตายแล้วคนอะไรหล่อหมูตายควายล้ม แล้วเจ๊คนสวยลดให้ได้เท่าไหร่ อ่าอ่าร้อยสี่สิบแล้วกันเนาะแต่มาซื้อเจ๊บ่อยๆแล้วกันนะพอรูปหล่อ สุดท้ายแล้วก็เป็นแม่ค้าที่ยอมลดราคาให้กับมารุตเพราะเขามีหน้าตาที่หล่อเหลาเอาการแม่ค้าจึงลุ่มหลงไปกับใบหน้าคมๆนั่นเข้าเต็มเป่า อืมน่ารักจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยมองอะไรอะจุก ทันทีที่คุยกระหนุงกระหนิงกับแม่ค้าจบกลับมามองด้านหลังสายตาคมก็ปะทะเข้ากับร่างเล็กกว่าที่มองเขาด้วยสีหน้าแปลกๆคุณดูน่ากลัวจังเลยครับ ดูน่ากลัวตรงไหน คุณดูงกจนน่ากลัว เป็นจริงดังเช่นเตชินพูดมารุตดูงกจนน่ากลัวเกินไปแม้นิดหน่อยก็ขอให้เขาได้ต่อราคาชวนให้นึกถึงวันที่เขาเข้ามาทำงานกับมารุตในวันแรก ร่างสูงก็ต่อราคาเงินเดือนเขาแบบนี้เหมือนกัน เขาเรียกว่าประหยัด เนี่ยยี่สิบบาทที่ลดจากร้อยหกสิบยังมาเอาไปซื้อผักได้อีกนะเว้ย ครับประหยัดสุดๆเลย แล้วทั้งสองคนก็เดินซื้อของที่ตลาดนานนับชั่วโมงโดยมีผู้ลากมากดีอย่างมารุตคอยต่อราคาผักปลาอยู่เคียงข้างกัน ส่วนลูกน้อยในอ้อมอกก็หลับๆตื่นๆอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่ได้งอแงอะไรมากนัก มึงจะไปไหนอีกไหม ร่างสูงถามพ่อบ้านก่อนที่จะก้าวขาขึ้นรถเพราะกับข้าวอาหารสดอยู่ในมือต่างได้ครบถ้วนแล้วไปซื้อนมครับแล้วคุณอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมเบื่อพวกอาหารไทยที่ผมทำหรือเปล่าอ่ะ เตชินตอบก่อนที่ถามกลับเพราะเขามีความคิดที่แวบเข้ามาในหัวบางครั้งกลัวว่าเจ้านายของเขานั้นจะเบื่ออาหารที่เขาทำหรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่รู้ใจมารุตมากนักว่าชอบอาหารแบบไหนหรือรสชาติอย่างไรแต่ทุกครั้งร่างสูงก็ไม่เคยติว่าและทานอาหารบนโต๊ะหมดทุกรอบไม่เบื่อ ก็ดีอยู่กูกินได้ทั้งนั้นแหละ ครับ มารุตโกหกเพราะอันที่จริงเขาเป็นคนเลือกกินและเรื่องมากที่สุด แม่บ้านทั้งหลายก็ต่างถูกไล่ออกเพราะเรื่องนี้ แม่บ้านคนก่อนหน้าเตชินก็เช่นกันทว่ามารุตก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองสักเท่าไหร่กับคนอื่นทำผิดพลาดเพียงเล็กน้อยกลับถูกเขาต่อว่า เหตุไฉนกันคนตัวเล็กกว่าตรงหน้าเขาถึงไม่มีคำต่อว่าออกมาแม้ว่าเตชินจะทำเมนูอะไรเขากลับอร่อยไปเสียทุกอย่าง มึงทำพะโล้เป็นหรือเปล่า ฮะพะโล้เหรอครับ พอได้ครับคุณอยากทานเหรอ อืมตั้งแต่แม่ไม่อยู่กูก็ไม่ค่อยได้กินอีกเลยคนตัวเล็กกว่าพยักหน้ารับรู้และหันไปมองร่างสูงที่กำลังขับรถแม้จะมองจากด้านข้างของใบหน้าหล่อเหลาแต่เขากลับเห็นความวูบไหวในตาของอีกคน ความตื้นลึกหนาบางของครอบครัวมารุตเขานั้นก็ไม่เคยรับรู้อะไรเลย แม้แต่พ่อของเจ้านายเตชินก็ไม่เคยเห็น ได้ยินเพียงเสียงทุ้มหน้าเกรงผ่านมือถือที่ร่างสูงคุยเท่านั้น ส่วนผู้เป็นแม่เขาได้ยินประโยคเมื่อครู่ก็ไม่ต้องอธิบายพอเข้าใจว่าแม่ของอีกฝ่ายนั้นไม่ได้อยู่ร่วมโลกกับพวกเขาแล้ว เอองั้นผมขอซื้อนมให้ลูกร้านข้างหน้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวรีบกลับไปทำให้เพราะต้องใช้เวลาหน่อย อืม ไม่นานนักรถหรูก็วิ่งเข้ามาจอดอยู่ในบริเวณบ้านหลังใหญ่ที่คุ้นเคยเตชินเห็นกี่ครั้งก็นึกอิจฉาการเป็นคนรวยไม่ต้องทำงานหนักก็มีอยู่มีกินสบายไม่ต้องดิ้นรนเฉกเช่นเขา ผมเอาลูกไปนอนเปลแป๊บนะครับผมจะมาขนของเอง ถึงจะมีลูกน้อยติดกายตลอดแต่คนเป็นพ่ออย่างเตชินก็ไม่ได้นึกรำคาญ และอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กน้อยต้นน้ำนั้นไม่ได้งอแงให้ต้องเหนื่อย เออเออเออ สักพักเตชินก็วิ่งเข้ามาขนของทุกอย่างที่ท้ายรถเข้าครัวและเอ่ยถามกลัวว่ามารุตจะรอนานเพราะการทำเมนูดังกล่าวนั้นกว่าเนื้อสัตว์จะเปื่อยและเคี่ยวน้ำได้ที่ก็นานหลายชั่วโมงกลัวร่างสูงจะหิ้วท้องรอ มาแล้วครับคุณทาอะไรรองท้องก่อนไหมครับพะโล้น่าจะนานเลย ไม่กูจะรอกินฝีมือมึงกูจะไปนอนเล่นเกมที่โซฟาเสร็จแล้วก็เรียกกูแล้วกัน ครับครับ ร่างสูงนวดลำคอแกล่งเล็กน้อยพอรู้สึกเมื่อยจากการขับรถก็จะเดินตรงไปเหยียดกายนอนลงบนโซฟาตัวเดิมที่ห้องรับแขก ในขณะที่ร่างเล็กกำลังคลุกตัวอยู่ในห้องครัวเพื่อทำอาหาร และยังอยู่ในชุดผ้ากันเปื้อนสีน้ำตาลมารุตเผลอละสายตาจากหน้าจอหันไปมองก็พบกับบั้นท้ายกลมมนอยู่ในกางเกงขาสั้นที่เตชินไปเปลี่ยนมาเพื่อให้เดินเหินได้สบายและคล่องตัว อยู่ด้วยกันมาก็สักพักแล้วแต่เขากลับมองพ่อบ้านหน้าอ่อนแปลกไปก็คงจะเป็นเหมือนเมื่อคืนที่เดินลงมาก็เจอกับร่างเล็กที่ถอดเสื้ออยู่กลางบ้าน ตอนแรกก็คิดว่าเผลอมองและมีอารมณ์เพราะความเมาแต่ที่ไหนได้แม้จะส่างฤทธิ์แอลกอฮอล์ไปแล้วเขากลับมองเตชินเช่นเดิมไม่ได้อีกเลย นี่กูเป็นเกย์เหรอวะเนี่ยโอ้ยเชี่ยเอ้ยกูว่ามันไม่ใช่ละ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับอย่า